พระสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ถามพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันนี้หม่อมฉันได้เข้าที่ลับพักผ่อนอยู่ได้เกิดความนึกคิดอย่างนี้ว่าชนพวกไหนหนอแล ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ชนพวกไหนหนอแลชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนข้าพระองค์ ได้คิดต่อไปว่า ก็ชนบางพวกแลย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตน ถึงแม้พลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้าจะพึงรักษาเขา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอกไม่ใช่เป็นการรักษาภายในฉะนั้น ชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ถึงแม้ว่าพลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้าจะไม่รักษาเขา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาในภายใน มิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้น ชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าถูกแล้วมหาบพิตรก็ชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนถึงแม้ชนพวกนั้นจะมีพลช้างพลม้าพลรถ หรือพลเดินเท้าคอยรักษา ถึงเช่นนั้น ชนพวกนั้นก็ชื่อว่าไม่รักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอก มิใช่เป็นการรักษาภายใน ฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าไม่รักษาตนส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนถึงแม้ชนบางพวกนั้นจะไม่มี พลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้าคอยรักษาถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่ารักษาตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้น เป็นการรักษาภายใน มิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้น ชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน จากนั้นพระองค์ตรัสต่อไปว่าการสำรวมด้วยกายเป็นการดี การสำรวมด้วยวาจาเป็นการดี การสำรวมด้วยใจเป็นการดี การสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดี บุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้วมีความละอายต่อบาป เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ เรากล่าวว่าเป็นผู้รักษาตน อยู่ที่เราประพฤติสุจริตหรือทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ถึงแม้จะมีคนคุ้มครอง ช้างม้ารถพลเดิน ก็ไม่ชื่อว่ารักษา เพราะว่าหลังจากกายแตกทำลายเนี่ย ก็อาจเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาต พระองค์จึงบอกว่าการสำรวมด้วยกายเป็นการดี สำรวมด้วยวาจาเป็นการดี สำรวมด้วยใจเป็นการดี การสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดี บุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้วย่อมมีความละอายต่อบาป เรากล่าวว่าเป็นผู้รักษาตน สมัยนั้นแลหมู่มหาชน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขือคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ครั้งนั้นแลภิกขุทั้งหลาย รูปคลองผ้าเรียบร้อยแล้วในเวลาเช้า ถือบาตรและจีวรเข้าไปสู่ พระนครสาวัตถี เพื่อบิณฑบาต ครั้นกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลัง หลังภัตตาหารแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วได้นั่งอยู่ที่ณควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกขุเหล่านั้นนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมู่มหาชนถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขือคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถา เหล่านี้ในเวลานั้นว่า นักปราชญ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ ทำด้วยหญ้า หรือเชือกเนี่ย ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่น นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวความรักใคร่พอใจ ในแก้วมณี กุณฑล และความห่วงอาลัยในบุตรภรรยาทั้งหลาย ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่น พาให้ตกต่ำเป็นเครื่องจองจำที่หย่อนหย่อนแต่ปลดเปลื้องได้ยาก นักปราชญ์ทั้งหลายตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้นออกบวช เป็นผู้ไม่มีความห่วงอาลัยและกามสุขเสียแล้ว ดังนั้น เครื่องจองจำที่ แก้ได้ยากก็คือตัวโลกธรรมนี่แหละอันนี้พระราชาห้าพระองค์ถกเถียงกันครั้งนั้นพระราชาห้าพระองค์เหล่านั้นมีพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นประมุขเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายในที่นี้เป็นราชาทั้งห้าคนเอิบอิ่มเพียบพร้อมได้รับ บำเรออยู่ด้วยเบญจกามคุณเกิดมีถ้อยคำโต้เถียงกันขึ้นว่า อะไรหนอเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เสียงทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลาย บางท่านกล่าวอย่างนี้ว่ากลิ่นทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลาย บางท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รสทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลาย บางท่านกล่าวอย่างนี้ว่าโผฏฐัพพะทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายพระศาสดาตรัสว่าอย่างไรพระองค์บอกว่า ดูก่อนมหาบพิตรยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละ อาตมาภาพกล่าวว่าเป็นยอดในเบญจากามคุณดูก่อนมหาบพิตรรูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนรูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคน เขาดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยรูปเหล่าใดรูปอื่น รูปอื่นจากรูปเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนารูปเหล่านั้น เป็นอย่างยิ่งสำหรับเขา รูปเหล่านั้นเป็นยอดเยี่ยมสำหรับเขาลองดูของอีกสำนักหนึ่งแปลพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาบพิตร ที่สุดแห่งความพอใจนั่นแหละอาตมาภาพกล่าวว่า เป็นยอดในกามคุณห้าอันเดิมเขาบอกยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละ อันนี้บอกว่าที่สุดแห่งความพอใจนั่นแหละ รูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนรูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคนเขาพอใจมีความดำริเต็มรอบด้วยรูปเหล่าใดรูปอื่นจากรูปเหล่านั้นจะยิ่งกว่า หรือปราณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนา รูปเหล่านั้นเป็นรูปที่ดียิ่งสำหรับเขา รูปเหล่านั้นเป็นรูปยอดเยี่ยมสำหรับเขาเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหมือนกันมหาบพิตรโผฏฐัพพะเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนโผฏฐัพพะเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคนเขาพอใจมีความดำริเต็มรอบด้วยโผฏฐัพพะเหล่าใดโผฏฐัพพะอื่นจากโผฏฐัพพะเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือปราณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนา โผฏฐัพพะเหล่านั้นเป็นโผฏฐัพพะที่ดียิ่งสำหรับเขาโผฏฐัพพะเหล่านั้นเป็นโผฏฐัพพะยอดเยี่ยมสำหรับเขานั่นก็คือต้อง พระองค์ เป็นเรื่องของที่สุดแห่งความพอใจนั่นแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ใคร จะชอบแบบใดสมัยนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกนั่งอยู่ในบริษัทนั้น นะลำดับนั้นก็เลยลุกจากอาสนะทำผ้าห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเหตุอย่างหนึ่งย่อมแจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระสุคตเหตุอย่างหนึ่งย่อมแจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ดูก่อนจันทนังคริกะขอเหตุนั้นจงแจ่มแจ้งกะ จงแจ่มแจ้งเถิดก็ให้เขาได้กล่าวด้วยตัวเขาเองจันทนังคริกะอุบาสกได้สรรเสริญ พระผู้มีพระภาคเฉพาะพระพักตร์ด้วยคาถาที่สมควรแก่เหตุนั้นว่า ดอกปัทุมะชื่อโกกนุทบานในเวลาเช้ายังไม่สิ้นกลิ่น ยังมีกลิ่นหอมอยู่ฉันใดท่านจงดูพระอังคีรสะผู้ไพโรจน์ อยู่ดุจดวงอาทิตย์รุ่งโรจน์อยู่ในอากาศฉะนั้น ลำดับนั้นพระราชาห้าพระองค์เหล่านั้นทรงให้ จันทนังคลิกะอุบาสกห่มด้วยผ้าห้าผืน คือพระราชทานผ้าห้าผืน ผ้าห่มห้าผืนให้ ทันใดนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกก็ถวายให้พระผู้มีพระภาคทรงห่มด้วยผ้าห้าผืนเหล่านั้นได้โอกาสถวายของต่อให้พระศาสดาเลย จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมจริงๆ พระเจ้าปเสนทิโกศลทานอาหารอิ่มแล้วก็เข้าไปเฝ้ารู้สึกอึดอัด นะพระศาสดาก็เลยบอกว่ามนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มาย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่ช้าครองอายุได้ยืนนานต้องการอายุยืนต้องการแก่ช้า ให้รู้ประมาณในการบริโภคเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ สมัยนั้นมานพชื่อสุทัศนะยืนอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์พระเจ้าปเสนทิโกศลลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเรียกสุทัศนะมานพมารับสั่งว่ามาเถิดเจ้าสุทัศนะ เจ้าจงเรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วจงกล่าวใน เวลาเราบริโภคอาหารอันหนึ่งเราจะให้นิตยภัตแก่เจ้าวันละร้อยกหาปณะทุกวันดีไหมให้เตือนให้เตือนเวลาทานอาหาร อืมก็จะได้ ไม่ทานอาหารมากเกินไปให้วันละร้อยกหาปณะเลยคาถาที่เตือนก็คือมนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ รู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มาย่อมมีเวทนาเบาบางเขาย่อมแก่ช้าครองอายุได้ยืนนาน